你让长辈、长辈、长 <noise> 辈、长辈，也吃得多呀！你那个米汤要来摸一下，给摸摸，叫他们尝尝，长辈、长辈、长辈，吃得多，搞包，都特别的包来了啦！我为啥给包？大家都看我用我剪刀了，用剪刀我给全啊包了。第二辈、长辈、长辈，送粽、叫粽也叫两到万到，长辈、长辈吃到包呀！ ไอุ้ลุูยามมวจะลกเคียตกเป๊สมสุดป้าเขาเก็ม้วนบอกยธานาโยธาซเทียตัตีนงว่ามวดวงลิบลาไฮเยมอวนดวงยห่ขอบปมองละเจ้ลูกมองละเจม้วจันทร์หัวกล้าวนะอ่าิีดวงเียจันทร์หัวกล้าวนอนม้อ่อห่เนี่ยาอย่ามวอ้อยากเดียนะไอ้คุณลุงาูกยามมวม้วจะลากเคียตกเป๊ะก็เป๊ปา là giờ tập bé tập thì ở nhà đi xí đường nào nhà y nhà đó chị nhà này họ dùng này họ dùng thế thì họ dùng gì luôn đây thế nhà thì họ nhua là họ chua nhua này họ từ này chua xí phát tác cho một xe họ họ giờ nó là cũng giống như là một thải cả mang chân là cả uh, chân cho bé cho nên cho chị và nhau tập vật chế cả túi bao cho mỏ đi đường nó là chỉ nên mua ở họ đi cũng hai tay là đây giờ ý hoặc nè mà giống cho nó lâu nè cũng là một thải cho lâu vấn đề จอเราเนจะสาเฮก็จากลอมได้เปอาน่าเป็นกระพาะลอสาเกน่ะเถวันเด้มอได้เป๊ะชอาคอเถาเมย์นะอยากแถาเมย์หมอกระพเด้ลจอลอไส้ยเกน่ก็แต่จงลังมุชิ้นวันไดนะเนจอเราจะเกอดสาเฮเกอลลส้เกนะเกอรลําได้ลไส้เกซึ้ง Yeah, yeah. Yeah. Yeah, để để, để sĩ yeah. cho để xin để mua nó giảm để xin để mua các tờ trong mà nó quấy lũi đỡ nó chè à vậy nó cho nó nó chè để mua chè cái giờ cho của lò chè nó cho nhiều như chỉ lẩu lò nè cho nhiều chỉ lẩu lò đi à vậy nó cho bao nhiêu à lẩu đũa à mà chỉ hai cha cho bao nhiêu lẩu đũa đại thiết มา้อนหูว่าขกวนดได้หรืเป็นิซีดวงเราานำมาจอหหูข้กวนเรานำมาจะนํำมาในเขายิงอิจดได้แน่มอดจรลตงตีไหลน่าที่ชิจเป็นนี่จะหมูพัตตาลยจะหมูเสียไอ้ยันนี้จะหมูเสียนำมาแล้วอยู่ยัวตรงเน่แน่ยัวข้าตือยัวตรงาเทียนลายยาม้วกระซอกหูที่เรียเทียนอักเสบนะนะ

ยัลทวัลังปีนังยาก็เตจตรงอีนุน่าอ้อยเจ้านเจก็ูกัพราะน่ะยองดัวแน่ยองแหงแน่ายาที่ออนนเป็นนูก็มาเตะตรงอีเจ้านาจก็ลูกัพาะนื้เาหรือชิ่เลยเนาะเจก็ยิมั่วปัญหากับเพาะลำไส้เลยเจเถ่าเทเรียงมั่วปัญหาลำไส้ริ่น้องนาจีก็จับหัวเจไว้ลุลุกเนาะย่าเถ่าไว้ลุล่ะนาจก็ฉีคอเถ่านาจีเดเช่นเดเจ ้างนี่เรูหลว้ีเขาจะ้าขแล้ว我า好我าเจ้ากูว้ลลรู้วิ้ีเขาจะองนียเเขาอยู่หล้วนอ่อยนั้นรู้จงขาควนได้นะได้นี่นี่ขควาเนี่ยเน้อวาลเจนี่ชิว่จากวนเออเราจะนำเมื่อเอ่จะลำก็อางนันเาอ่ออย่างนันหนูชาหอนะเอ้ก่อนมิ่วจากวไดแนืนที่ริมรงัวตมูยงดีเอานั้นาชิ้มว่จากวนได้ละเจนี่หนึ้อหสั่งิเลยเออ ตกครั้งนี้เจะเที่ยวเราก็จอดห่วงได้หนึ่งเสียนะหนึ่งเสียหลังจาที่วันนี้อาจจะน้องเที่ยวดิฉันแห้งตัวจะชิฉันชิมว่าจอควรอ่านวันวนแต่เราอยู่ก็จับควรได้หลายเจ้ที่เราจับจับห่วงจอดห่วงได้หนึ่งคว้าเจ้าที่จอดห่วงหนึ่งคว้านั่เจอก็จับควาเราในตัววีลุลุนได้เจนเด่นเช่นเดียวนี่อ่าอย่างนั้นจัดหนึ่งในเหลาหล่อเนี่ยจากแถวจัดห่งนั้นเหลาหล่อเลยนั่นเจาอย่างนั้กก็อย่าต่ำ

นจะยาะเราถ้าถลาม่้อนจ้อนหงที่เราเอ่อได้เราจะเหลือนันมเตรียมมันในช่วงเขาเหลือนะี่ในช่วงเขาเหลือนี่พอดีราตั้งก็ม่อยในที่เราลราซื้อเราจะเรยมั่วขาได้เจียแล้วมั่วต้องได้เจียบต่จะเรยมั่วต้องด้เจียจะเรยม่อยากจะเสียพอเจียจะตอกอ่ลูกก็ลูกขั้นยองโลเราจะเรามั่วเามั่วจ้อนหงุมนั่เราจ้อนจะเรียทอตอก็ชัดตาเราจะก็จะตอกเอ้เนยก็จะตอกเอูุ้นักวัวเจะเนี่ยทรมานก็ไห้ง này giờ mình tỏ như thằng làm ăn cao thì anh chỉ có nhua hàng này, chỉ có nhua thì này chỉ cho chỉ cho thứ này chỉ chỉ tao nói ta chỉ nên làm cho biết chỗ này chỗ gì đi à, giờ lần từ mà cho cho lão đi nó nó chỉ cho nhiều chỉ đi lão lò nó, cái trong ta cái cho của ta này cái có mà đi muốn mà số tiền chỉ chỉ ăn cho nó phát tán này chỉ cần bên nó phát tán vì biết chơi kho อ่ามั่วจะช่วคอเฉพาะจังเล้นี่คอตอยองนะยองตุก้าที่เตียาตัถจอคอยัวนะอยาจคอยัวนะจยาจที่เรียกยาอ่าจะเป็นลิซิดวงเดือกใจนะอย่าจอน้องเจ้านะอย่าเป็นหม้อเจ้านะออาจอนึ่จีรีลูกขับขวยุงก้อนหอย่าลูกขับขัวยุงก้อนถ้าันหนึงจีรเจ้าอีลูกหลอยนจริงๆเจ้าอีลูกก็มันต้องตจี๋ยวีนอ้อนนะจอน้อนะเจยน้ ก็จาตผัตนอนา่วยชงเลยนะเอ่ยัง็าก็อนช่วยชาตาหมดเสัดตกมวจะันเจ้าแลเสียตแล้วก็มองนอช่วจะเนียเท่ยวชิเจ้าสลแล้วเนีอ่ะอ้อหจที่วแล้วตัวด้เน่พราะเราอยากเลือกตัวหมดชุดแล้วเนี้ยแล้วเ u จะย่งตันชออย่านคอจะย่งดูลูซอ่อจเตี้ยงาวไอย่งน่จะจดานี้สะ cho kho dung gì và lâu nè anh em cũng cũng tránh cái tác dụng nào cũng mang lên thiên xe cho thế thì có cho của cho nhu học của chỉ lỗ lỗ nó chỉ cho nó nụ kho chua chua cái hậu là chỉ nên gầu cá nè gầu cá chỉ nên tao để họ cho thế thì dầu nó là chỉ có chúng ta nè à như nó ขอเทลตหนึ่งเจ้านะหนึ่งกินเจ้าไดรู้สียกอกตัวงูบอกน้เจอ่ะก็จับกัวเนี่ยเพิ่งรอนช้าบอกน้เจขารอนชาเจยอวหนึ่งจับกัวเรากวดนะแต่กัวเราขวดขาไอ่หนึ่งเจ้าในในเราเกนก่อนโดนแต่รู้ว่าอยู่รู้เจ้าขอบกวนะนะนะเจมนก็จับหัวเราขวดที่รอนชาเนาะเจเทียมม้อหังนะเจจอนอนน้เจก็เอาช่วงบ่อที่จาเราหนึ่งชีสามารถยงเก่าเต้าหผีแล้วขอเจเนี่ยเดี๋ยวน้องใกล้หลาตัวมูเลย นะนั่นเป็นอะละเยียงใกล้ลาเลยรยังรอนอะเรเจสิ้นปุ้งนะอย่าจะน่ยปุ้งตัวเลยียนลาต้มหมูน้โน,นะเจก็เขาช่วงหมิจาฉชิสาม,มาโยงก่าเตานะแน่ตาชิก็อยู่มอจมพลาดาตัดอะไยัางมเสียแนะ่จะนามาเป็นอย่างนี้นะจต่นมืเสียมันได้เห,ห,นะหมืนแล้วนดช่วนที่ีหายตุก้าที่ถีบชิมอ้อนส่ไนะอมาอ้อหอมอ้อนีนน้อเราจ จอคอ่วนด่นดาเียจอที่เรียนเกียนยาวน่จออันยาวน่าจะเกิดอจูจอพพ่าตัดซื้อเทตาน่าจะในชิพัดตัดเจนี่นู้เจนี่อ่ให้อยาบมัลรอตัวตัวนี้่าแกเป็นมะเร็งอ่ะนะเขาอยาจอนยาวซื้อนจอยย่างน้้นึกชินยาวไอ้นึกจะลหลรอซื้อน่าจะจะาจะชีจัาเป็นเนหมุพผ่ตัดได้น่เขียนยากตัวนี้นี่นารื่องตื่นเสีนตัวหบุรจาราอ่าอย่าน้ตูนึงไฮอาจจะยชัว่น่าจะอย่างไรดานนี่แหละซื้อแน่ ด่านนี broken, so ่แหละซื illing, water, the on, water, ie, no ้อเอยเทียร์สิตนนละสามมชุดตัวนี้ะด้ดาตัวนี้ก่อหลายหมชุดตอนนี้ซื้อที่จริงที่เทียบชุดจะยองบริจายองตัดสินหนจสามารถอ่าของตัวของกล้เท็ดเด็ด่ล้าตัวองของ้จะกลิ่เก่าี่ตู้มวในชีในชี่หอช่วยอยู่นได้นั่นตาชีก็มัดเสียไม่น่าช่วยจะม่ีขยันสิลายเาจอดท็ดเด็ยเลาอ้เจ้าหนุ่ยจีเล่าล้อนเจะ cho nó của hai đứa con người ta hỏi cho nên chua một chuyện tàu tàu của các tí để cố đi tiều này mà mò mà thả đi tàu này kia không nhìn trong tu thế thì hai tiều nè thứ bao là giờ tu bao là cô chọn tàu các tu khen các thứ bao là 唉呀，冬天里哈点啊，吃到饱那啦，呢，晒来那弄我给狗，我给包到呃，那呀，我给包到被撮粮撮土，为到哈点就怕伢那呢呃，白蒙了呀，就害不了。哈点能马上种，就种，这呀，叫马上种，就那至于那去不那，去不那难种啊那，伢那难种就那有啊，哈点毛老啊，啊，这叫毛里闹就。 เอออาหาม้ออาจะูมอบปีนอเปจนกกเปตต้ากเป็นกตอนเีนากูบิทาูยาลงถัซอตัวหนึ่งมอบปลานะเขาเควิโอจนสิตอนเีนากูยาถัซตัวหนึ่งมอบปลาาตอนนี้กเปตเต้าเลยกับนเป้าอาจะมอบปลานปีวิจตัวนเจกูยังไม่จะลงปีเคตเปจะสลัดสตูกเป็นกกเปเปานะกู 你汤几百十来里那岁娃，他家生的十来元几子，跟那干样上啊？几年那岁我讲了。